ท่านผู้ชมครับวันนี้อาจารย์วันชัยสอนสิริคุณวิทยนมุตตามระและผมเจิมศักดิ์ปิ่นทองมาร่วมถอนพิษในรายการเช่นเคยครับ
ครับสวัสดี
สวัสดี
สวัสดี
ครับอาจารย์ครับ
ครับสอง
ครับอาจารย์ครับ
สวัสดี
ท่านครับ
สวัสดีครับ
ครับอาจารย์ครับ
วันนี้ นับไปอีกประมาณ4 เดือนเศษนิดหน่อย จะมีพระราชพิธี ถวายพระเพลิงพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ผม รู้สึกคิดถึงพระองค์ท่านมากโดยเฉพาะเห็นเหตุการณ์บ้านเมืองหลายต่อหลายอย่าง ผมมานั่งนึกถึงพระราชดำรัสของพระองค์ท่านที่เกี่ยวข้องกับ ในกระบวนการยุติธรรมทั้งหลาย โดยเฉพาะคนในกระบวนการยุติธรรม ตั้งแต่ คนที่จะไปเป็นผู้พิพากษา อัยการแล้วก็ตำรวจ เพราะฉะนั้นถ้าสังคมได้น้อมนำเอาพระราชดำรัสของพระองค์ท่านมา ส่องดูสังคมไทยและช่วยกันปฏิรูปอาจารย์ว่าน่าจะดีไหม
ดีครับ
ถ้างั้นผมจะอัญเชิญพระราชดำรัส
ครับ
บาง ช่วงบางตอนเชิญครับ
ข้าพเจ้า ปรารถนาเป็นอย่างยิ่ง ที่จะเห็นท่านทั้งหลาย ฝึกหัดตนให้เป็นคนกล้า คือกล้าที่จะปฏิบัติหน้าที่ ให้เป็นไปตามความถูกต้อง เที่ยงตรง ทั้งตามกฎหมายและศีลธรรม โดยไม่หวั่นไหวต่ออิทธิพล หรืออคติใดๆ ทั้งนี้ เพื่อท่านจักได้สามารถกำจัดสิ่งที่เรียกว่า ช่องโหว่ในกฎหมาย ให้บรรเทาเบาบาง และหมดสิ้นไป และทำให้การใช้กฎหมาย เป็นไปตามวัตถุประสงค์อันสูงส่ง ตามที่มุ่งหมายไว้ พระบรมราโชวาทในพิธีพระราชทานประกาศนียบัตรของสำนักอบรมศึกษากฎหมายแห่งเนติบัณฑิตยสภาอาคารใหม่สวนอัมพร เมื่อวันจันทร์ที่ 29 ตุลาคม 2522 อัยการ มีส่วนสำคัญ ในการสร้างความยุติธรรมของประเทศ ถ้ามีความยุติธรรม ทำให้ประเทศอยู่เย็นเป็นสุขได้ แต่ถ้าขาดความยุติธรรม ประเทศ ไม่มีทางที่จะดำเนินการไปโดยดี พระราชดำรัสในโอกาสที่อัยการสูงสุด นำอัยการประจำกองสำนักงานอัยการสูงสุด เข้าเฝ้าถวายสัตย์ปฏิญาณก่อนเข้ารับหน้าที่ ณ ห้องประชุมสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนา กรมหลวงนาราธิวาสราชนครินทร์ อาคารเฉลิมพระเกียรติโรงพยาบาลศิริราชวันจันทร์ที่ 30 มกราคม 2555 พระบรมราโชวาทของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช จงอย่าลืมว่าท่านเป็นตำรวจ จงทำตนให้สมกับที่เป็นตำรวจ จงเป็นตำรวจที่ดี ไม่ว่าจะเป็นตำรวจชั้นใด จะเป็นนายตำรวจชั้นสัญญาบัตรก็ดี ชั้นนายสิบหรือพลตำรวจก็ดี นับเป็นผู้มีเกียรติเสมอกันหมด คือเกียรติแห่งลูกผู้ชาย ที่จะรักษาความสงบเรียบร้อยภายในบ้านเมืองของตน ให้สมกับคำสัตย์ปฏิญาณที่ได้กล่าวไว้ โดยไม่คำนึงถึงประโยชน์ตัวเอง นึกถึงประโยชน์ชาติบ้านเมืองเป็นที่ตั้ง ฉะนั้นข้าพเจ้า จึงขอให้ท่านทั้งหลายจงปฏิบัติราชการตามหน้าที่ของตนอย่างเต็มที่ เพื่อชาติบ้านเมืองของเราจะได้ยั่งยืนถาวรเหมือนอย่างบรรพบุรุษของเรา ได้กระทำมาแต่ก่อน ความตอนหนึ่งในพระบรมราโชวาทพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในพิธีพระราชทานธงชัยประจำหน่วยตำรวจ และพิธีสวนสนามเนื่องในวันตำรวจณลานพระราชวังดุสิต วันจันทร์ที่ 13 ตุลาคม 2495
ฟังแล้วรู้สึกหรือคิดอะไรในสมอง
คืออันดับแรกเนี่ยทั้งสองพระราชดำรัสทั้งสององค์เนี่ยผมเห็นว่าเป็นสิ่งที่เป็นอากาลิโก คืออยู่เหนือกาลเวลาท่านทรงเห็นปัญหาโดยเฉพาะปัญหาอย่างเรื่องของกระบวนการยุติธรรมในสมัยนั้นสมัยนี้เนี่ยไม่ได้ต่างกันเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการ ปฏิบัติตามกฎหมายตามศีลธรรม เรื่องของการแก้ไขปัญหาเรื่องช่องโหว่ของกฎหมาย ที่สำคัญท่านพูดถึงความยุติธรรมทำให้ประเทศชาติสงบร่มเย็นได้
อาจารย์วันชัยในฐานะนักกฎหมาย
ผมว่ากฎหมายที่ใช้อยู่ตลอดเวลาเนี่ย มันมีช่องโหว่ ที่คนจะหาช่องหามุมเนี่ย ในการที่จะเอาตัวให้รอดจากการทุจริตหรือกระทำผิด แต่พระองค์เนี่ย ทรงเน้นย้ำให้เห็นว่า กฎหมายนั้นเป็นเพียงเครื่องมือที่จะ ให้เกิดความเป็นธรรมให้เกิดความยุติธรรม นะนี่คือหัวใจ
ตกลงคำที่เราได้ยินก็คือเรื่องความยุติธรรม เรื่องศีลธรรมที่พระองค์ท่านได้พูดถึง